สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Rogue Piece แต่นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนฟาร์มเลเวลสำหรับมือใหม่นะฮะก็คลิปนี้ไม่รู้จะช่วยสอนฟาร์มได้หรือเปล่านะแต่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะแต่ก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าส่งของไวปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนฟาร์มกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกเลยให้เราเนี่ยไปหาเพชรฟรีมาก่อนนะ วิธีการได้เพชรฟรีเลยก็คือการใส่โค้ดแล้วก็ตามด้วยจอยกลุ่มเกมนะคุณผู้ชมอ่ะก็ซึ่งแบบว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโค้ดเนี่ยไปหายังไงนะคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนฟาร์มกันดีกว่านะแต่ก่อนจะฟาร์มเนี่ยให้เราเนี่ยหาเพชรฟรีก่อนนะครับนี่เพชรฟรีวิธีการได้มีสองวิธีนะก็คือนี่ฮะกดจอยกลุ่มเกมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์กลุ่มไว้ใต้ล่างคลิปให้ แต่ใครที่ขี้เกียจเข้าลิงก์นะครับก็มาที่หน้าเกมนะครับโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับนี่หาคนที่ชื่อว่าวิกนะฮะนี่บ้านวิกนะฮะแล้วก็กดเข้าไปอ่ากดไปแล้วจะมีหน้ากลุ่มแบบนี้นะฮะแล้วเราก็กดจอยได้เลย นี่นี่คือวิธีการแบบว่าแลกนะฮะได้เพชรฟรีนะครับอ่าพอเรากดจอยแล้วนะฮะแล้วก็เข้ามาในเกมนะครับนะ แล้วก็มาที่เกาะตึกนี่เกาะตึกหน้าตาแบบนี้แล้วก็มาที่บริเวณแถวแถวเนี้ยนะครับผมมันจะมีกล่องให้เรากดแล้วเราก็กดเลยปุ๊บมันจะได้ ห้าพัน เพชรนี่เราต้องกดจอยกลุ่มก่อนนะครับอ่าพอเราได้ ห้าพัน เพชรแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันดีกว่าในการได้เพชรนะครับผมวิธีที่สองเลยให้เราเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Rogue Piece Code นะครับผมนี่ฮะ Rogue Piece Code นะครับนี่นี่แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าใน Google นะใน Google เขาจะมีโค้ดแจกเยอะเลยเราก็ใส่ให้หมดนะครับจะมีโค้ดใหม่โค้ดเก่าส่วนใหญ่ก็แบบว่าโค้ดใหม่มันก็จะมาแบบว่าอยู่ใน Google ก็มีนะฮะก็สามารถคัดลอกไปใส่ได้เลยนะฮะใส่ให้หมดเลยบางโค้ดเนี่ยอาจจะได้อะไรดีๆด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะอ่าก็ใส่ไปเลยครับนี่ฮะใส่ไปตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับผมนี่ อ่ากดตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ใส่ไปเลยครับนี่ฮะใส่ให้หมดเลยเอาละครับก็หลังจากที่เราได้เพชรฟรีนะคุณผู้ชมก็ให้เรามาที่เกาะตึกนะฮะขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะฮะสมมติว่าโค้ดมันไม่มีเพชรใช่ไหมแล้วก็ทนฟาร์มไปก่อนนะเออสมมติว่าโค้ดแต่ละโค้ดที่เขาแจกมาไม่มีเพชรไม่มีแจกเพชรเลยนะฮะแล้วก็ทนฟาร์มแล้วหาเพชรมาเยอะๆนะครับผมนี่ฮะอ่าพอได้เพชรเยอะๆแล้วก็มาที่เกาะนี้นะครับเกาะตึกนะฮะแล้วก็มาเจออิจิโกะตรงนี้ แล้วเราก็สุ่มเซตอิจิโกะเลยกาชาสุ่มไปเลยหนึ่งเซตห้าพันบาทนะครับนี่สุ่มปุ๊บนี่สุ่มไปเลย ห้าพัน นะคุณผู้ชมถ้าเรามีเพชรเยอะนะแล้วเราก็เปิดในกระเป๋าดูเลยว่าเราได้ดาบหรือเปล่านะครับนี่ทำไม่ได้นะครับในช่องดาบนะครับหรือว่าช่องนี้ช่องสุดท้ายเนี่ยให้เราทำการหาเสื้อนะครับผมอ่าถ้าเราได้เสื้อแล้วก็สุ่มอันเดียวก็ได้ห้าร้อยนะครับเพื่อหาดาบอันเดียวดาบมันจะโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมอ่าได้ยังวะโอเคก็สุ่มไปเลยครับอ่าได้มาแล้วครับเอ้ยยังไม่ได้ครับนี่ฮะเราก็สุ่มจนกว่าจะได้ดาบนะคุณผู้ชมนี่เปิดในช่องแชทดูก็ได้เนี่ยเออว่าเราได้หรือเปล่านี่สุ่มไปเลยจนกว่าจะได้นะครับผมอ่าได้ยัง โอเคพอเราได้แล้วนะฮะแล้วก็ติดตั้งใช้ได้เลยนะฮะเพียงแค่นี้แหละครับเราก็จะมีอาวุธดีๆใช้แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับโค้ดนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเขาแจกอ่าแบบว่าโค้ดใช่ไหมแล้วเราได้ reroll charge นะครับนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม Reroll Charge นะครับนี่หน้าตาแบบนี้แหละนะครับผมนี่ฮะก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้นี่ชุด maid นะชุด maid ชุดนักเรียนนะครับนักเรียนญี่ปุ่นแล้วก็มาสุ่ม strength นะครับนี่เป็นค่าดาบให้เป็นระดับ B ไม่ก็ A ไปเลยครับไม่ก็ S ไปเลยครับนี่ฮะควรเลือก A นะครับ เอ ดี นะครับนี่นะหา A ไปเลยปุ๊บอ่าถ้าไม่ถ้ารู้สึกว่า reroll เหลือน้อยแล้วก็ให้เราเนี่ยหาหา A เอ้ยใช้ B ไปก่อนอืมนี่สุ่มไปเลยครับเอาละครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ระดับ A ดาบมาแล้วนะคุณผู้ชมก็หมดตูดไปเยอะเลยนะฮะแล้วก็ได้ S ด้วยนะครับแต่ว่า S เนี่ยผมรีทิ้งผมเอา A ค่าดาบอย่างเดียวพอนะครับแต่ผมมีสูตรนะนี่สังเกตดูว่าตรงเนี้ยนะครับมันจะมีแบบว่าการันตีนะฮะสุ่มหนึ่งร้อยครั้งจะได้การันตีนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มช่องเดียวพอนะครับนี่อ่าเดี๋ยวผมจะลองสุ่มค่าเลือดแล้วกันนะครับถ้าเกิดสุ่มอาช่องใดช่องหนึ่งนะครับช่องช่องเดียวใช่ไหมมันจะเสียสอง reroll นะครับถ้าถ้าสุ่มทุกอันเนี่ยนะครับมันก็จะเสียอันเดียวถ้าสุ่มทุกอันนะนะถ้าสุ่มอันเดียวมันก็จะเสียสองเอ๊ะเรารอการันตีครับอ่าเราก็สุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆปุ๊บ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 แล้วก็รอการันตีครับเนี่ยรอให้ได้ rank A ครับเนี่ยฮะแล้วก็สุ่มอันเดียวไปเลยนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชมแบบว่าเหลือการันตีเก้าสิบเก้าใช่ไหมนะครับผมเราก็เลือกสุ่มอันเดียวพอนะครับอ่ามันจะมีโอกาสได้แบบ A หรือไม่ก็ S นะครับผมนี่ฮะอ่าโอเคประมาณนี้เลยครับไม่รู้ว่าพูดไปแล้วงงหรือเปล่าพอเราได้ระดับ A นะคุณผู้ชมก็ต่อไปให้เรามาสุ่มตรงนี้นะครับผมอ่ายังไม่จบกับการสุ่มยังไม่เริ่มฟาร์มสักทีนี่ฮะแต่ตรงนี้สำคัญมากเลยมันจะบวก damage ไอ้เมื่อกี้ก็บวก damage นะครับนี่มาที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกระดับ mythic ไม่ก็ legendary นี่ epic ปิดทิ้งไปเลยนะครับนี่เรามีเพชรเยอะนะครับผมแต่ถ้าเพชรน้อยนี่ก็เลือกระดับ epic ไว้นะครับผมอ่าเก็บระดับ epic ไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าเพชรเยอะแล้วก็เก็บระดับ legendary พออืมเป็นมือใหม่ก็เอาโหผมได้ระดับนี้เลยนะฮะนี่ถ้าเกิดว่าเราได้ระดับนี้นะครับถือว่าเราโชคดีนะครับระดับสีแดงโชคดีก็นี่ฮะระดับเนี่ยหายากสุดเนี่ยไอระดับสีอะไรเนี่ยสีอะไรน้ำตาลน้ำตาลหรือว่าสีทองไม่รู้นะครับอ่าหาสีเหลืองสีแดงสีอันนี้ให้ได้นะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเพชรเหลือเยอะก็หาสีแดงไปเลยถ้าเพชรเหลือน้อยก็เก็บ legendary ไว้ถ้าเหลือน้อยมากๆก็เก็บสีม่วงไว้ก็ได้ระดับ epic อ่าพอเรามีแบบว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะเป็นแบบว่า A ค่าดาบนะครับแล้วก็ตามด้วยตรงนี้เราได้อะไรดีๆนะครับนะตระกูลนะครับแล้วก็มีดาบอิจิโกะเสื้ออิจิโกะเราก็เริ่มฟาร์มเวลกันเลยดีกว่านะฮะอ่ะไปที่เกาะแรกนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก็หลังจากนี้นะฮะเราก็สามารถฟาร์มได้เลยแบบ easy นะคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องดูต่อก็ได้นะครับอ่าแต่ถ้าอยากดูอะอยากดูก็สามารถดูได้นะฮะนี่อ่าดาบอิจิโกะจะมีทั้งหมดสาม skill ให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้ skill ตัว X นะครับผมนี่แล้วก็ตามด้วยตัว C นะครับนี่ตัว C กับตัว X นะฮะเออมันไม่โดนทุกตัวก็แต่ cooldown มันเร็วไงนี่แล้วก็โจมตีไปเรื่อยพอโจมตีเสร็จนี่เรากดตรงสีเขียวตรงนี้นี่เห็นไหมแล้วก็ เอ เอฟ เค ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า เอ เอฟ เค แล้วก็คอยกด quest นะครับมันจะรับ quest อัตโนมัติดูนะดูนะอ่าอันนี้อาจจะลีลาหน่อยนะแป๊บนึงครับเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปได้ก็จะสบายแล้วปึ๊บอ่าฟาร์มไปเลยครบห้าตัวกด auto click ไว้ปุ่มไหนก็ได้กดรัวก็ได้อ่า เอ เอฟ เค ไปเลยตรงนี้นะฮะแล้วก็คอยอัพ strength นี่เห็นไหมมันก็จะรับ quest อัตโนมัติให้อ่าแล้วก็อัพ strength ไปเรื่อยๆไปค่าดาบอย่างเดียวไม่ต้องอัพค่าไหนเลยนะฮะอ่ารู้สึกว่าตรงนี้มันง่ายไปนะฮะแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะมีบอสนะครับผม นี่ แล้วเราก็ใช้ท่านี้ก็พอครับท่าตัว X กับตัวใช้ทุกท่าเลยก็ได้นะกดพร้อมกันนี่ กดพร้อมกันเลยไปเลยปึ๊บ อ่าแล้วก็ฟาร์มตรงนี้นะเกาะแรกเนี่ยจากเลเวลศูนย์เนี่ยฟาร์มไปจนถึงเลเวลสองร้อยเลยนะฮะเนี่ย เอ เอฟ เค ฟาร์มได้นะครับผมแต่ต้องปาดระยะไกลนะอย่าไปเข้าใกล้มันมาก แล้วก็ตั้งค่า auto click ให้มันรับ quest อัตโนมัติแล้วก็กด skill อัตโนมัติเห็นไหม มันก็จะฟาร์มได้ เอ เอฟ เค ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะเกาะแรกฟาร์มจนถึงเลเวลสองร้อยแล้วก็พอเราเลเวลสองร้อยแล้วเราก็ไปที่เกาะป่าตรงนู้นนะครับผมแต่ผมยังไม่ถึงแต่ผมจะขออนุญาตฟาร์มก่อนเอาละครับก็หลังจากที่เลเวลสองร้อยแล้วก็มาที่เกาะป่าที่มีแบบว่าต้นไม้เรืองแสงนะผู้ชมนี่หน้าตาแบบนี้นะฮะก่อให้เราเนี่ยจะฟาร์มบอสก็ได้นะครับแต่เราต้องตีบอสทีเดียวตุยนะฮะก็คือนี่ฮะ เราต้องปาดสามทีตุยนะฮะก็คือกด skill สองก่อนตามด้วย skill แรกแล้วก็ skill สามต่อ นี่ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะผมแล้วก็รับ quest อัตโนมัตินะฮะตั้งตั้งค่า auto click ยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสไม่ตุยนะฮะแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับก็ยัง เอ เอฟ เค ไม่ได้นะตรงนี้นะเพราะว่า monster มันแบบว่ายืนห่างกันเกินไปนี่เราต้องแบบว่าจัดการพวกบอสอาจัดการบอสตัวเดียวให้ได้เราถึงจะ เอ เอฟ เค ได้นี่แล้วก็คอยอัพ strength เรื่อยๆนะครับเนี่ยฟาร์มลูกกระจอกพวกเนี้ยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆอัพ strength ไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาตี skeleton อ่ะแล้วก็ลองเช็คดูว่าสาม combo เนี่ยมันตุยหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันไม่ตุยฮะเราก็กลับไปฟาร์มตรงนั้นต่อให้แบบว่ามันตุยนะฮะภายในสามเซต combo นะฮะนี่และตรงนี้ก็สามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มไปจนเลเวลตันได้เลยนะฮะนี่ อ่าถ้าเราแบบว่าเออจัดการบอสทีเดียวตุนอ่ะเออนะครับ ก็คอยอัพ strength เรื่อยๆนะครับนี่รับ quest อัตโนมัติเราตั้งค่า auto click ไงก็ได้ปุ๊บอ่าแล้วก็ฟาร์มไปเลยตรงนี้ยาวๆครับฟาร์มจนเลเวลตันก็ได้นะใครที่แบบว่ามีเวลาชิวๆ เอ เอฟ เค ได้ชิวๆเปิดคอมเปิดโทรศัพท์ได้ยาวๆนะฮะก็ เอ เอฟ เค ได้เลยจนเลเวลตันแต่ใครที่ไม่พอใจนะฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวลสองร้อยนะครับผมนี่ อ่าฟาร์มไปเลยจนถึงเลเวลสองร้อยนะปึ๊บ รู้สึกว่าฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะผู้ชมก็กลับไปเกาะแรกได้นะกลับไปเกาะแรกเลยเพื่อไปติดตั้งฉายานะครับมันจะบวกเลเวลนะครับอ่ากลับมาติดตั้งฉายานะครับปึ๊บ นี่ฮะก็มันจะให้ฉายาอะไรมาเต็มเลยนะครับอ่านี่แล้วก็แบบว่ากดใส่ได้เลยนะฮะนี่กดใส่ได้เลยอ่าอันไหนที่มันติดตั้งได้อันสูงๆอันไหนที่มันติดตั้งได้แล้วก็ติดตั้งเลยครับอ่านี่ฮะโอเคมันจะบวกแบบว่าอะไรต่างๆด้วยอย่างเช่นเลเวลแล้วก็เงินในเกมแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อได้เลยนะฮะ skeleton สามารถเลือกฟาร์มจนเลเวลตันได้เลยแต่ใครที่ไม่พอใจสามารถฟาร์ม skeleton จนถึงเลเวลแปดร้อยนะฮะ นะเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มอนุญาตฟาร์มจนถึงเลเวลแปดร้อยก่อนแล้วกันเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปกันดีกว่านะจุดต่อไปก็มีความเสี่ยงขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะฮะเออถ้าเกิดว่าเราเลเวลแปดร้อยนะคุณผู้ชมนี่ฮะตรงนี้ก็จะแบบว่าสามารถฟาร์มตันได้เลยแต่มีมีความปลอดภัยแล้วก็ความช้านะฮะปลอดภัยแต่ช้ามาดูที่ต่อไปกันดีกว่ามีความอันตรายขึ้นมานิดนึงแล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับนี่มาที่เกาะหิมะนะครับผมนี่ฮะอ่าแล้วก็ฟาร์มตังนะครับฟาร์มค่าทองเนี่ยสองแสนบาทมาซื้อฮาคิตรงนี้ได้นะครับนี่ อ่าสองแสนบาทซื้อฮาคินับกดตัว G ตัว G จะเป็นการเปิดฮาคินะครับผมนี่ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาฟาร์มมีฮอกรับ quest ไปเลยครับนี่ฮะ แล้วก็อัพ strength มีเท่าไหร่อัพให้หมดค่าดาบนะผู้ชมนี่ฮะแล้วก็ฟาร์มมีฮอกแบบนี้อ่ายืนห่างๆไม่ต้องใกล้นะนี่ใช้ท่าสอง แล้วก็ตามด้วยท่าสาม แล้วก็ตามด้วยท่าหนึ่งซ้ำกันไม่ตุยนะครับแล้วก็คอยกด auto click รับ quest นี่ ตั้ง auto click ดีๆนะคุณผู้ชมใครที่มี auto click บนโทรศัพท์หรือว่าคอมเนี่ยตั้งดีๆนะครับเราจะไม่ตายนะครับนี่ มีความเสี่ยงขึ้นมานิดนึงมาเช็คได้ทุกประมาณสามสิบนาทีว่าเราตุยหรือเปล่าก็ได้นะครับอ่า โอเคนี่ฮะก็เปิด auto click ฟาร์มจนเลเวลตันได้เลยนะตรงนี้นะมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งแต่ใครที่อยากมีความเสี่ยงสูงแต่เลเวลตันไวนะครับก็มีมีอีกที่หนึ่งนะฮะคือให้เราเนี่ยฟาร์มมีฮอกไปก่อนเลยนะฮะฟาร์มจนเลเวลประมาณสัก พันห้าร้อยก็ได้นะครับนะพอเลเวลพันห้าร้อยแล้วก็มาที่เกาะยุตะตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงแต่เลเวลเร็วนะครับนี่ก็คือมันจะอยู่ที่เกาะยุตะนะครับไปหาผลปีศาจบินก็ได้นะเพราะว่าจุด teleport รู้สึกว่าใครเลเวลไม่ตันเนี่ยจะ warp ไม่ได้นะครับนี่ มันจะอยู่หลังเกาะลิงนะเกาะนี้นะผู้ชมนี่ฮะไอเกาะเนี้ยจะอยู่หลังเกาะลิงเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบอส อ่าตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยง นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำตามเทคนิคผมสบายแน่นอนนี่ อย่างแรกเลยให้เรามายืนตรงก้อนหินก้อนนี้รับ quest นะครับผม แล้วก็ทำการแบบว่าอัพ strength เป็นค่าดาบให้หมด แล้วจากนั้นนับเราก็กด skill สอง แล้วก็ตามด้วย skill สาม skill หนึ่ง แล้วก็ฟัน นี่ฟันเลยฟันเลยปึ๊บ อ่า ควรฟาร์มมีฮอกจนเลเวลพันห้าพันหกก่อนนะครับถึงจะมาที่นี่แล้วไอตัวนี้มันจะตุยไวถ้ามาตอนเลเวลหนึ่งพันเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยไม่ก็มาตอนเลเวลสองพันแล้วก็มาฟาร์มที่นี่จนเลเวลตันเลยก็ได้นะฮะนี่มีความเสี่ยง นี่ใช้แบบนี้ท่าสองท่าสามแล้วก็ตามด้วยท่าหนึ่งนะเพราะว่าตอนใช้ท่าสองกับท่าสามเนี่ยไอ้บอสเนี่ยมันจะขึ้นมาข้างบนตรงนี้เรานะครับมันจะตีเราตุยได้แต่ใช้ใช้ท่าหนึ่งเป็นท่าสุดท้ายนะเนี่ยควรใช้ท่าหนึ่งเป็นท่าสุดท้ายมันจะทำให้บอสเนี่ยโดนผลักออกไปข้างล่างนะครับดูนะ นี่คอยรับ quest ท่าสองท่าสามกดไวๆ ตามด้วยท่าหนึ่งเลยปึ๊บ การมันขึ้นมามันจะผลักไปครับท่าหนึ่งแล้วก็ฟัน อ่าก็ตามนี้ครับจะใช้ท่าสองซ้ำก็ได้นะครับถ้าบอสไม่ตุยนะแล้วก็ตามได้ใช้ท่าหนึ่งตามนะครับรับรองว่าเราไม่ตุยแน่อ่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าบอสมันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมต้องคอยมาเช็คดูตลอดประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับอ่าใครจะ เอ เอฟ เค นะฮะอ่าจะนอนจะนอนก็ไม่ได้นะครับนอน เอ เอฟ เค ไปยาวๆยันเช้าก็ไม่ได้เพราะว่ามีความเสี่ยง สมมติว่า auto click เราแบบว่าดันดีแหละเราตั้งดีแหละแต่บอสดันแบบ ยังไงล่ะเนี่ยเห็นไหม ดันแบบ ดันแบบ bug กระเด็นเนี่ยกระเด็นแล้วมันขึ้นมาบนหัว skill ไม่โดนว่าวนะฮะเราต้องคอยกลับมาเช็คนะครับแล้วไอ้เกาะนั้นก็ฟาร์มจนเลเวลตันได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นสูตรการฟาร์มเวลที่มันง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่รู้จะช่วยคนดูได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะก็มีสองจุดที่สามารถฟาร์มตันได้ เกาะลิงนะครับนี่ใช้เวลาฟาร์มน่าจะทั้งคืนเลยแหละนะครับแล้วก็เกาะหิมะน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็เกาะนู้นนะครับแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็เลเวลตันนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ก็สองชั่วโมงแหละนะครับผมแถมได้เพชรเยอะด้วยเกาะนู้นนะฮะระหว่างที่ฟาร์มอยู่ก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับอ่าอย่าให้กล่องมันตันห้าร้อยนะเพราะว่า มันจะแบบว่าได้เพชรด้วยนะครับเออสมมติว่าเรายังไม่มีตระกูลที่ไปสุ่มเกาะตึกดีๆนะครับเราก็สามารถแบบว่าเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มต่อได้นะครับเนี่ย พยายามนะครับสุ่มไอ้เกาะตึกเนี่ยสุ่มไอ้นั่นให้ได้ดีๆนะครับไอ้ที่มันเป็นแบบ ระดับ mythic หรือไม่ก็ระดับ legend ระดับ legend มันกากไปนะหาพยายามหาระดับ mythic ให้ได้นะครับยิ่งได้ Limit Break Berserk นะบอกเลยว่าของดีจัดนะครับเนี่ย อ่าสามารถกดตรงนี้ได้นะครับนี่ผมแนะนำให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Limit Break Berserk อ่า All Sync ช่วย cooldown เร็ว Limit Break Berserk ช่วยบวก damage Honored One ก็ช่วยลด cooldown นะครับนี่ อ่าเอ้ผมก็มั่วปะวะเออ All Sync อ่ะลด cooldown อ่า skill นะครับแล้วก็ Honored One นะครับอ่าแล้วก็ Limit Break กับบวก damage อ่าส่วนพวกระดับ Legendary ก็มีบวก damage นิดหน่อยเนี่ยสามารถดูตรงนี้ได้มันบวกอะไรนะครับนี่ Honored One ก็จะลบ cooldown นะฮะ cooldown จะเร็วขึ้นนะครับอ่า skill แล้วก็ buff damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะอ่ะก็มีประมาณนี้ครับวิธีการฟาร์มเวลนะฮะก็มีสามจุดแหละนะครับแต่ว่าทำตามต้นคลิปเนี่ยไปหาอิจิโกะแล้วก็มาสุ่มตรงเนี้ยให้เป็น rank A นะฮะเนี่ย สุ่มจนกว่ามันการันตีเหลือเก้าสิบเก้าแล้วก็สุ่มช่องเดียวให้มันเป็นมันจะมีโอกาสได้ A นะครับกับ S นะครับอ่าแล้วก็มาสุ่มตรงนี้นะครับผมอ่าคลิปนี้ก็อาจจะดูพูดมั่วตัวนะฮะก็ขออภัยด้วยพอดีว่าผมเนี่ยนะคันเกี้ยวนะครับผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มีประมาณนี้เลยนะฮะก็อ่าโค้ดเนี่ยอาจจะหมดอายุนะครับผมก็คงไม่ได้แจกก็ถ้าเกิดอยากได้โค้ดใหม่ก็ลองเข้า Discord ดูนะครับเขาจะแจกโค้ดนะครับอ่า Discord จะอยู่หน้าเกมเลยนะครับหรือขี้เกียจเข้า Discord ไม่มี Discord ขี้เกียจโหลด Discord นะฮะก็สามารถเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Rogue Piece โค้ดได้ใส่โค้ดเนี่ยสำคัญมากนะครับมันจะได้เพชรเยอะแล้วก็ได้อะไรต่างๆด้วยจากการแบบเสกนะครับผม และเราฟาร์มเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรต่างๆก็ได้นะครับผมนะตามสบายคุณผู้ชมเลยนะฮะเอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า